ครับพี่น้อง
จ้า กินข้าว
มาเลยพี่น้อง ข้าวเช้านำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็กับข้าวก็มีพี่น้องนี่ ส้มครับ ปลาหมึก แล้วก็นี่ก็หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้ ห่อหมกหน่อไม้นั่นละ ใส่ไก่ มาพี่น้องมา ลงมือครับผม
กินข้าว กินข้าว ข้าวเช้า
ข้าวเช้า
กินกันละไป
เฒ่าสองเฒ่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ คักอยู่หรอก หน่อไม้ก็ตาแซ่บเด้อ เขาคุย เขาคุย เขาสดพี่น้อง ห่อหมกหน่อไม้พี่น้อง
มีแมงวันบ่มื้อ
แซ่บ ข้าวก็ซื้อเอาพี่น้อง บ่ได้นึ่งหรอก
นึ่งสิบ่เบิดหลายมื้อ
มีข้าวสองเฒ่า ซื้อข้าวมาซาวเหลียว ห่อละ 5 บาทเลยพี่น้อง บ้านน้องเฮา
นึ่งยามใดกิน กินอยู่สามมื้อโลด อันนี้อยากจั่งซี้
แม่น กับข้าวเฒ่าสองเฒ่าจั่งซี้ ส้มพี่น้อง งาม เข้ากัน ฝูงบินต่ำก็กวนดีพี่น้อง แซ่บพี่น้องฮะ ปลาหมึกซื้อมาเฒ่าสองเฒ่าก็หยำได้ก็พอแต่หยำเด่นพี่น้อง ปลาหมึกน้อย
เมื่อมาหยำบ่ได้ เหนียว
อยากกินตัวใหญ่ๆอยู่พี่น้อง แต่แข้วบ่ดี ก็เลยกินได้ส่ำนี้ละ กับบรรยากาศ เขากู้มันพี่น้อง กู้มันเกี่ยงจังปางนั่นแหละ ส้มแซ่บเนาะพี่น้อง กดเอาเนื้อไก่เขาเอ้ยตอนไก่คือคักไก่ ว้า เจ้าให้เมียได้ยินกับของกินแล้วพัก คักลูกพี่น้อง ห่อหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้นั่นล่ะ ไก่ แซ่บ ปลาหมึกน้อยเนาะ
จริงเหรอพี่
แซ่บเนาะ ข้าวปลาหมึกแซ่บครับ เข้ากันเลยพี่น้อง คือกับข้าวมื้อนี้ จริงๆ แล้วพี่น้องกับข้าวบ้านนอกเฮา บ่ได้เน้นหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ กินแค่พออิ่ม
ข้าวกิน
เฒ่าสองเฒ่า กับนี่ก็กินบ่หมดพี่น้อง กับข้าว ใส่แม่บักนายตำถาดจักมื้ออยู่ดอกพี่น้อง อยากบ่
ตำมื้อแลง
มื้อแลงกินตำถาดพี่น้อง คักบ่ โอ้ แซ่บพี่น้อง หมกหน่อไม้ แซ่บอีหลี นัวเลยพี่น้อง แซ่บคัก สุดยอดเลยพี่น้อง เมียตะกุยผัวตัก
ซุมใดเพิ่นเคยได้กินมันก็ซื้อผู้ละสองสามอัน ซุมใดบ่ทันได้ลองเฮา เพิ่นก็ซื้อทีละอัน
มันแซ่บ ครับ
จั่งซั้น ที่สิเคลียร์มาให้แต่เมียไว้ไกล
เกลียตอนไก่ให้เมียพี่น้อง เจ้าของหั่นบ่ปานใด แซ่บคัก
แข้วโตแข้วเฮาสิบ่ส่ำกัน
คือว่าแหละ แข้วบ่ดีทั้งคู่พี่น้อง เมียก็ว่อง ผัวก็ว่อง เอากี่หัวได้บัด สุดยอดเลยหอมเลยครับ
หอมอยู่เนี่ย
หอม หอมนะ หอมนะ มากิน
ใส่ผักแยงหอมกว่าหมู่
เฮ็ดไปขายพี่น้อง เจ้าของก็แบ่งมากิน หมกกิน บ่กินหลายหรอก
หายากหมกหนึ่ง อยู่ไปอันหนึ่ง ข้าวอันหนึ่ง
ใช่คุณ
เรากินน้ำหมก
เพราะปานกลางเห็นบ่ ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวบ้านนอกเฮา นี่ละ ส่ำนี่ละ
มันเป็นใบยอ นี่นะ
ใบยอหายเหรอ แซ่บเนาะ หอม
พอแล้ว
แค่นั้นนะพี่น้อง
กดเลย ใบยออ่อนๆ
กดอยู่แล้วเฮา พี่น้อง เนี่ย ครับ มันไปให้ขึ้น อ๋อ มันกลับ อืม แซ่บคือเก่า ส้มพี่น้อง
ส้มแซ่บ
แซ่บ อือฮึ แซ่บ อันนี้ครับพี่น้อง หมก
บ่จะสอบหมก
เฮ็ดไปก็บ่คู่กันหรอกพี่น้อง ซุมได้กินก็ได้กิน ซุมบ่ได้กินก็จ่มพี่น้อง ไปบ่ฮอด เบิดก่อน จวด แนมเบิ่งรถเขาเจ้าพี่น้อง แล่นนำทาง เบิดแล้วครับพี่น้อง
หมด
แซ่บแฮงพี่น้อง หมกหน่อไม้ โอ้ สุดยอดเลย
มันอยู่ลมแรงอยู่
บ่เนี่ย
ว่ามีฝน
สุดยอดครับ กินจนยังกระต่องพี่น้อง ผัก แซ่บดีพี่น้อง หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
เบิดล่ะ เข้าช่วยกัน
โอ้
ว่า
หยัดหลายบ่ได้ มันแน่นท้อง
ผมรักอีกแล้วพี่น้อง เมียบ่พอ เอา ตอนนี้นะพี่น้อง
ถ้าตำถาดมาแดงดูดซ่าถือว่าจม
จมหยัง
ก็เลยเอ็ด
ตำถาดเนาะ ที่จะผัก คักพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึกน้อย
กินได้แต่ตัวส่ำนี้ล่ะ นี่ก็ยังบ่ได้ คือเราซื้อตัวใหญ่มาทอด ทอดแล้วยำบ่ได้ ปลาหมึกไข่อย่างดี ซื้อตัวน้อยมากินคือจั่งคนบ่มี
กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่บางเทื่อก็กิน อยากกินอยู่ แต่ยำบ่คักพี่น้อง แข้วบ่ค่อยดี
ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันจำบ่ได้
คักพี่น้อง โอ้แล้วล่ะ
ไปมื้ออื่นแล่นหาอีกเนาะ
โอ้แล้ว โอ้แล้วครับ ตัว
ยำปลาหมึกเนาะ
หมดแล้วบัด นั่งอีกพี่น้อง ครับผม อิ่มแล้วพี่น้อง ปิดคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเช้านำเมีย กับข้าวบ้านๆ เฮานั่นล่ะพี่น้อง ครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง ครับ ปิดคลิปไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ